ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการเนี่ยครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับก็คดีเนี่ยครับผู้เสียหายเนี่ยนะครับเขาเนี่ยมาเป็นโจทยื่นฟ้องนะครับก็เนื่องจากว่าเขาเนี่ยนะครับมีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับเพราะว่ารถคันนี้นะครับเขาเนี่ยได้ไปเช่าซื้อรถนะครับเอามาใช้เนี่ยนะครับในวิ่งในกิจการนะครับทำผลประโยชน์ร่วมกันเอามารับส่งคนโดยสารแล้วก็มีเงื่อนไขนะครับว่าผู้เช่าซื้อเนี่ยต้องทำประกันภัยด้วยพอหลังจากที่เขาทำประกันภัยแล้วนะครับรถคันนี้นะครับเกิดสูญหายนะครับวันที่สามนะครับตัวคนที่เป็นผู้เอาประกันเนี่ยนะครับเขาเนี่ยชำระค่าเบี้ยประกันนะครับก็วันที่สี่นะครับทีเนี้ยครับพอรถเกิดการสูญหายนะครับแล้วก็บริษัทผู้รับประกันนะครับช่วงระหว่างวันที่สอง สาม สี่นะครับต่อมานะครับวันที่หกเนี่ยก็บริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยเขาก็ได้มีหนังสือนะครับออกมาเนี่ยเพื่อเป็นหลักฐานนะครับโดยลงลายมือชื่อของบริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยนะครับพอรถเกิดการสูญหายนะครับทางบริษัทผู้รับประกันเนี่ยนะครับเขาก็มาต่อสู้คดีนะครับว่าผู้เอาประกันเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้เสียในทรัพย์ซึ่งเอาประกันภัยเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าข้อเท็จจริงนะครับออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับว่าการที่ผู้เอาประกันภัยนะครับซึ่งมีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับเอารถเนี่ยไปวิ่งแสวงหาผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยแล้วถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียในทรัพย์ซึ่งเอามาประกันหรือไม่แล้วกรมธรรม์เนี่ยนะครับฉบับเนี้ยศาลนะครับท่านเนี่ยจะวินิจฉัยนะครับว่าให้ความเป็นธรรมเนี่ยกับทั้งคนที่เอาประกันภัยเองก็ดีและก็บริษัทผู้รับประกันภัยเองก็ดีนะครับว่ากรมธรรม์ฉบับเนี่ยนะครับจะมีผลเนี่ยให้ความคุ้มครองเนี่ยโดยเริ่มตั้งแต่วันไหนแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อเนี่ยก็อยากนำเรียนนะครับให้เข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับศาลเนี่ยท่านหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับขึ้นมาปรับใช้ด้วยนะครับมาตราสามร้อยหกสิบเอ็ดอันสัญญาระหว่างบุคคลซึ่งอยู่ห่างกันโดยระยะทางนั้นย่อมเกิดเป็นสัญญาขึ้นแต่เวลาเมื่อคำบอกกล่าวสนองไปถึงผู้เสนอนะครับวรรคสองนะครับถ้าตามเจตนาอันผู้เสนอได้แสดงนะครับหรือตามปกติประเพณีไม่จำจะต้องมีคำบอกกล่าวสนองไซท่านว่าสัญญานั้นเกิดเป็นสัญญาขึ้นในเวลาเมื่อ มีการอันใดอันหนึ่งขึ้นอันจะพึงสันนิษฐานได้ว่าเป็นการแสดงเจตนาสนองลับนะครับคดีนี้ครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกมาตรา สี่ร้อยห้าสิบเก้า ขึ้นมาปรับด้วยนะครับถ้าสัญญาซื้อขายมีเงื่อนไขนะครับหรือเงื่อนเวลาบังคับไว้ท่านว่ากรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินเนี่ยยังไม่โอนไปจนกว่าการจะได้เป็นไปตามเงื่อนไขหรือกำหนดเงื่อนเวลานั้นนะครับคดีนี้ครับไฮไลท์เนี่ยก็อยู่ที่มาตรา แปดร้อยหกสิบสาม ด้วยนะครับของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา แปดร้อยหกสิบสาม เนี่ยวางหลักเอาไว้แบบนี้เลยนะครับว่าอันสัญญาประกันภัยนั้นถ้าผู้เอาประกันภัยมิได้มีส่วนได้เสียในเหตุที่ประกันภัยไว้นั้นไซท่านว่าย่อมไม่ผูกพันคู่สัญญาแต่อย่างหนึ่งอย่างใดนะครับมาตรา แปดร้อยหกสิบเจ็ด วรรคแรกเนี่ยวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับอันสัญญาประกันภัยนั้นถ้ามิได้มีหลักฐานเป็นหนังสืออย่างใดอย่างหนึ่งลงลายมือชื่อฝ่ายผู้ต้องรับผิดหรือลายมือชื่อตัวแทนของฝ่ายนั้นเป็นสำคัญนะครับท่านว่าจะฟ้องร้องให้บังคับคดีหาได้ไหมวรรคสองนะครับให้ส่งมอบกรมธรรม์ประกันภัยอันมีเนื้อความต้องตามสัญญานั้นแก่ผู้เอาประกันภัยฉบับหนึ่งวรรคสามนะครับกรมธรรม์ประกันภัยต้องลงลายมือชื่อของผู้รับประกันภัยและมีรายการดังต่อไปนี้นะครับอนุหนึ่งนะครับวัตถุที่เอาประกันภัยอนุสองนะครับภัยใดซึ่งผู้รับประกันภัยรับเสี่ยงนะครับอนุสามนะครับราคาแห่งมูลประกันภัยถ้าหากได้กำหนดกันไว้อนุสี่นะครับจำนวนเงินซึ่งเอาประกันภัยอนุห้านะครับจำนวนเบี้ยประกันภัยและวิธีส่งเบี้ยประกันภัยนะครับอนุหกถ้าหากสัญญาประกันภัยมีกำหนดเวลาต้องลงเวลาเริ่มต้นและเวลาสิ้นสุดไว้ด้วยอนุเจ็ดนะครับชื่อหรือยี่ห้อของผู้รับประกันภัยอนุแปดนะครับชื่อหรือยี่ห้อของผู้เอาประกันภัยนะครับอนุเก้านะครับชื่อของผู้รับประโยชน์ถ้าจะพึงมีนะครับอนุสิบนะครับวันทำสัญญาประกันภัยอนุสิบเอ็ดนะครับสถานที่และวันที่ได้ทำกรมธรรม์ประกันภัยนะครับคดีเนี่ยครับก็อย่างที่ทนายอ้อนำเรียนนะครับคดีเนี่ยครับโจทก์ที่สองนะครับนำรถยนต์เนี่ยไปประกอบการขนส่งนะครับโจทก์ที่สองเนี่ยจึงเป็นผู้ครอบครองรถยนต์คันพิพาทอันมีส่วนได้เสียที่จะเอาประกันภัยได้นะครับคดีเนี่ยครับโจทก์ที่สองนะครับทำสัญญาซื้อขายมีเงื่อนไขรถยนต์คันพิพาทมาจากโจทก์ที่หนึ่งแล้วนะครับโจทก์ที่สองนะครับได้นำรถยนต์ไปประกอบการขนส่งนะครับโจทก์ที่สองเนี่ยจึงเป็นผู้ครอบครองรถยนต์คันพิพาทอันมีส่วนได้เสียที่จะเอาประกันภัยได้นะครับใบเสร็จรับเงินค่าเบี้ยประกันภัยมีลายมือชื่อของผู้จัดการนะครับของจำเลยและมีรายละเอียดต่างๆคือหมายเลขทะเบียนนะครับและรายละเอียดอื่นๆนะครับเกี่ยวกับรถยนต์ที่เอาประกันภัยทุนประกันภัยและระยะเวลาประกันภัยทั้งระบุหมายเลขกรมธรรม์ไว้ด้วยนะครับดังนั้นนะครับใบเสร็จรับเงินเนี่ยค่าเบี้ยประกันภัยดังกล่าวเนี่ยย่อมเป็นหลักฐานเป็นหนังสือนะครับที่จะฟ้องร้องบังคับคดีกันได้เมื่อวันที่สองพฤษภาคมนะครับพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับโจทก์ที่สองเนี่ยได้โทรศัพท์ทางไกลนะครับจากจังหวัดมุกดาหารนะครับขอเสนอเอาประกันภัยรถยนต์คันพิพาทกับตัวแทนของจำเลยประจำจังหวัดอุบลราชธานีนะครับตัวแทนจำเลยเนี่ยได้ออกใบเสร็จรับเงินนะครับเบี้ยประกันภัยของจำเลยเนี่ยให้แก่โจทก์ที่สองในวันนั้นนะครับโดยระบุระยะเวลาประกันเริ่มนะครับวันที่สามพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับสิ้นสุดวันที่สามพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเวลายี่สิบสี่นาฬิกานะครับตัวแทนของจำเลยนะครับได้โทรเลขแจ้งจำเลยนะครับที่กรุงเทพนะครับจำเลยเนี่ยได้รับโทรเลขเนี่ยวันที่สี่เดือนเดียวกันนะครับวันที่สี่พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับโจทก์ที่สองเนี่ยได้ส่งตั๋วแลกเงินนะครับชำระเบี้ยประกันภัยให้ตัวแทนของจำเลยและวันที่หกนะครับของเดือนเดียวกันจำเลยนะครับได้ออกกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์คันพิพาทนะครับดังนี้นะครับต้องถือว่าการประกันภัยรายเนี้ยได้ตกลงกันแล้วระหว่างโจทก์ที่สองกับตัวแทนของจำเลยนะครับในวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับเมื่อรถยนต์คันพิพาทนะครับถูกคนร้ายปล้นเอาไปตั้งแต่วันที่สามพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาจำเลยนะครับจึงต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับแก่โจทก์ทั้งสองคดีเนี่ยครับโจทก์นะครับเขามายื่นฟ้องว่าอย่างนี้นะครับโจทก์เนี่ยที่หนึ่งเนี่ยขายรถยนต์คันพิพาทนะครับโดยมีเงื่อนไขนะครับให้โจทก์ที่สองเนี่ยโจทก์ทั้งสองเนี่ยได้ทำสัญญาประกันวินาศภัยรถยนต์คันดังกล่าวนะครับกับจำเลยต่อมานะครับมีคนร้ายเนี่ยปล้นเอารถยนต์คันดังกล่าวไปขอให้จำเลยนะครับชดใช้เงินเนี่ยพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับจำเลยเนี่ยนะครับยื่นคำให้การต่อสู้คดีว่าโจทก์ทั้งสองนะครับไม่มีอำนาจฟ้องขณะเกิดเหตุนะครับจำเลยเนี่ยไม่ได้เป็นผู้รับประกันภัยรถยนต์คันดังกล่าวนะครับและไม่มีนิติสัมพันธ์ใดๆกับโจทก์ทั้งสองขอให้การยกฟ้องคดีเนี่ยครับจากการสืบพยานกันแล้วนะครับศาลชั้นต้นนะครับท่านพิจารณาแล้วเนี่ยพิพากษานะครับให้จำเลยนะครับชำระเงินเนี่ยให้แก่โจทก์นะครับจำนวนเงินเนี่ยสามแสนบาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยแน่ตาร้อยละเจ็ดครึ่งต่อปีนะครับนับตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ให้จำเลยนะครับชำระค่าลิชาธรรมเนียมแทนโจทก์ด้วยโดยกำหนดค่าทนายความให้ด้วยนะครับจำเลยนะครับได้ยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับสู่ศาลอุทธรณ์นะครับคดีเนี่ยครับศาลอุทธรณ์นะครับท่านเนี่ยพิพากษายืนนะครับให้จำเลยเนี่ยใช้ค่าทนายความชั้นอุทธรณ์แทนโจทก์ทั้งสองด้วยนะครับจำเลยเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับจำเลยนะครับยื่นฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยในข้อที่ว่าโจทก์ที่สองนะครับเป็นผู้ครอบครองรถยนต์คัน พิพาทอันจะทำให้เป็นผู้มีส่วนได้เสียนะครับเอาประกันภัยได้หรือไม่นั้นนะครับศาลฎีกาเนี่ยเห็นว่าโจทก์ที่สองนะครับได้ซื้อขายเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับรถยนต์คันพิพาทมาจากโจทก์ที่หนึ่งแล้วนะครับโจทก์ที่สองเนี่ยนำรถยนต์คันพิพาทเนี่ยไปประกอบการขนส่งนะครับตามใบอนุญาตประกอบการขนส่งเอกสารหมายจห้านะครับซึ่งเอกสารฉบับดังกล่าวเนี่ยระบุหมายเลขทะเบียนรถนะครับและเลขเครื่องยนต์เนี่ยตรงกับรถยนต์คันพิพาทและโจทก์ที่หนึ่งนะครับเป็นเจ้าของรถนะครับโจทก์ที่สองเนี่ยเป็นผู้ประกอบการขนส่งนะครับและระบุว่ามีสิทธิครอบครองและใช้รถโดยเช่าซื้อนะครับโดยจำเลยนะครับมิได้นำสืบหักล้างหรือนำสืบให้เห็นเป็นอย่างอื่นนะครับเช่นนี้ย่อมเพียงพอที่จะรับฟังได้ว่าโจทก์ที่สองนะครับเป็นผู้ครอบครองรถยนต์คันพิพาทอันมีส่วนได้เสียที่จะเอาประกันภัยได้นะครับความแตกต่างของพยานหลักฐานเพียงแต่การเรียกชื่อสัญญานะครับว่าซื้อขายมีเงื่อนไขกับเรียกว่าเช่าซื้อนะครับไม่ถึงกับทำให้พยานหลักฐานโจทก์เนี่ยฟังไม่ได้นะครับเพราะสัญญาทั้งสองประเภทนี้มีลักษณะใกล้เคียงกันอยู่มากนะครับอาจเรียกสับสนกันได้ส่วนประเด็นที่ว่าจำเลยนะครับได้รับประกันภัยรถยนต์คันพิพาทหรือไม่และเกิดสัญญาเนี่ยก่อนเกิดเหตุเนี่ยอันจะทำให้จำเลยเนี่ยต้องรับผิดหรือไม่นั้นนะครับข้อเท็จจริงเนี่ยฟังได้ว่าในเบื้องต้นแล้วนะครับเมื่อวันที่สองพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับโจทก์ที่สองเนี่ยได้โทรศัพท์ทางไกลนะครับจากจังหวัดมุกดาหารเนี่ยขอเสนอเอาประกันภัยรถยนต์คันพิพาทกับนายสนิทนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของจำเลยนะครับประจำจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนายสนิทนะครับได้ออกใบเสร็จรับเงินเบี้ยประกันภัยของจำเลยนะครับเอกสารหมายจเจ็ดนะครับให้แก่โจทก์ที่สองและนายสนิทนะครับได้โทรเลขแจ้งจำเลยนะครับตามเอกสารหมายรอสองนะครับจำเลยเนี่ยได้รับโทรเลขดังกล่าวในวันที่สี่พฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่และในวันเดียวกันนั้นนะครับโจทก์ที่สองเนี่ยได้ส่งตั๋วแลกเงินนะครับเอกสารหมายรอสามนะครับชำระเบี้ยประกันภัยนะครับรถยนต์คันพิพาทให้นายสนิทนะครับวันที่หกเดือนเดียวกันจำเลยนะครับได้ออกกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์คันพิพาทนะครับแต่รถยนต์คันพิพาทดังกล่าวเนี่ยได้ถูกคนร้ายเนี่ยปล้นเอาไปเนี่ยตั้งแต่วันที่สามพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะครับเช่นนี้จากใบเสร็จรับเงินค่าเบี้ยประกันภัยเอกสารหมายจเจ็ดนะครับปรากฏว่ามีลายมือชื่อของผู้จัดการนะครับของจำเลยและมีรายละเอียดต่างๆนะครับกล่าวถึงหมายเลขทะเบียนนะครับและรายละเอียดเกี่ยวกับรถยนต์ที่เอาประกันภัยนะครับซึ่งบ่งถึงรถยนต์คันเกิดเหตุนี้นะครับทุนประกันเนี่ย สามแสน บาทนะครับระยะเวลาประกันเนี่ยเริ่มวันที่สามพฤษภาคมนะครับพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับสิ้นสุดวันที่ สาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง นาฬิกานะครับทั้งระบุหมายเลขของกรมธรรม์ว่าเลขอบนะครับ ศูนย์เจ็ดหกทับสองสองสี่ นะครับซึ่งตรงกับรายละเอียดในกรมธรรม์ประกันภัยในกรมธรรม์ประกันภัยนะครับก็ระบุให้มีผลตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ด้วยนะครับทั้งนายสนิทนะครับเบิกความว่าโจทก์ที่สองเนี่ยเคยนำรถยนต์คันพิพาทเนี่ยมาประกันภัยไว้กับจำเลยมาก่อนนะครับและว่าเงินค่าเบี้ยประกันภัยเนี่ยตามเอกสารหมายรอสามนะครับที่โจทก์ที่สองเนี่ยชำระให้แก่จำเลยเนี่ยเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เนี่ยเป็นจำนวนเงินค่าเบี้ยประกันภัยสำหรับรถยนต์สองคันนะครับรวมทั้งรถยนต์คันพิพาทด้วยแสดงถึงการติดต่อกันมานานนะครับจึงฟังได้ว่าการประกันภัยรายนี้นะครับได้ตกลงกันแล้วระหว่างโจทก์ที่สองนะครับกับนายสนิทตัวแทนของจำเลยนะครับในวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับโดยมีใบเสร็จรับเงินค่าเบี้ยประกันภัยนะครับเอกสารหมายจเจ็ดเนี่ยเป็นหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้จัดการของจำเลยนะครับจึงสมบูรณ์และฟ้องร้องบังคับคดีกันได้นะครับอันมีผลว่าสัญญาประกันภัยรายนี้เกิดขึ้นก่อนที่เกิดเหตุนะครับรถยนต์คันพิพาทถูกคนร้ายปล้นทรัพย์ไปเนี่ยนะครับจำเลยเนี่ยจะต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับแก่โจทก์ทั้งสองศาลอุทธรณ์เนี่ยพิพากษาชอบแล้วฎีกาจำเลยนะครับฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนนะครับคดีเนี่ยครับผู้รับมอบอำนาจโจทก์เนี่ยแก้ฎีกาเองจึงไม่กำหนดค่าทนายความเนี่ยฉันฎีกาให้นะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองหกหกหนึ่ง นะครับทับสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับก็เช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับได้นำหลักกฎหมายดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับหรือในบางครั้งเนี่ยพยายามจะเรียกร้องกับคู่กรณีแล้วนะครับแล้วคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับหรือพยายามเนี่ยเยียวยาให้ท่านน้อยเกินสมควรนะครับหรือคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้านะครับทางทีมงานทนายอ้อนะครับอยากนำเรียนนะครับอยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานเรานะครับสำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับแล้วท่านรู้ตัวว่าท่านเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทนะครับท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บเลยนะครับนำเรียนนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับก็ถ้าท่านมีรถเนี่ยท่านต้องตรวจสอบเลยนะครับว่าพรบหรือประกันภาคบังคับของท่านเนี่ยหมดหรือยังนะครับถ้าสมมุติยังเกิดว่าพรบหรือประกันภาคบังคับเราขาดนะครับท่านต้องรีบต่อเลยนะครับอย่าปล่อยให้ประกันขาดนะครับแล้วก็สำหรับคนมีรถนะครับเวลาท่าน มีรถแล้วเนี่ยท่านควรที่จะทำประกันภาคสมัครใจเนี่ยติดรถเอาไว้เลยนะครับก็เวลาเราเลือกซื้อนะครับเลือกซื้อความคุ้มครองเนี่ยชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับท่านเนี่ยเลือกซื้อนะครับขั้นต่ำเนี่ยวงเงินต่อคนนะครับก็สักหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วก็ต่อครั้งเนี่ยวงเงินสักสิบล้านบาทนะครับแล้วก็เราคุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยสักห้าล้านบาทนะครับวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำเรื่องราวดีๆนะครับนำหลักสาระดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านนะครับอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานของเรานะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ